ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมบ้านโซนสันป่าตองของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เข้ามาครับบ้านนี้นะครับจะมีขนาดพื้นที่58ตารางวานะครับผม จะมี2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับแล้วก็1ห้องครัว1ห้องรับแขกนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนโรงรถนะครับจอดรถได้1คันนะครับผมต่อจากนี้ก็คือจะเดินเข้ามา ซึ่งมีตรงนี้กว้างมากครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยคือเราสามารถเอาหญ้าออกแล้วก็ปลูกเป็นหญ้าแพรกหรือว่าเป็นโซนประดับของบ้านก็ได้ครับ พอเข้ามาในบ้านก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับซึ่งมีขนาดกว้างมากนะครับด้านหลังคือเราเปิดประตูทะลุไปด้านหลังได้นะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะครับสามารถเดินได้รอบบ้านเลยนะครับผมแล้วก็ด้านข้างขวามือนี้นะครับจะเป็นห้องครัวซึ่งเป็นห้องครัวที่ใหญ่มากแล้วก็ทางเจ้าของบ้านได้ built-in ชั้น ตรงทำครัวขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีฮูดให้นะครับแล้วก็รวมถึงเตาแก๊สให้นะครับถือว่าเป็นห้องครัวที่มีขนาดที่ดีมากครับห้องใหญ่ครับต่อจากนี้นะครับก็คือ มาในส่วนของ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี่คือจะเป็นห้องส่วนกลางนะครับผม ซึ่ง ด้านในนี้กว้างมากนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการกั้นน้ำ เพื่อที่ไม่ให้น้ำกระเด็นเมื่อตอนอาบไปอีกโซนหนึ่งนะครับผมต่อจากห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับห้องนี้มีขนาดกว้างมากครับผม คือ ไม่ใช่ขนาด 3.5 เมตรนะครับประมาณ4 เมตรได้ครับผมแล้วก็มาอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับผม ซึ่งมีขนาดกว้างมากครับแล้วก็ตรงด้านข้างนี้เราสามารถเปิดประตูกระจกนะครับ ให้ลมพัดเข้ามา ได้ผมเราจะเห็นวิว ด้านนอกด้วยแล้วก็ห้องน้ำในตัวก็มีขนาดใหญ่เช่นกันครับผม แล้วก็ จะมีฝักบัวให้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่ใหญ่มาก หรือว่าเราจะดัดแปลงตัวนี้ทำเป็นกั้นเพิ่มขึ้นมาก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะพา ไปดู รอบบ้านนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ พอเราเดินออกมานะครับก็จะ เป็น โซนจอดรถนะครับแล้วก็จะมาด้านข้าง ด้านข้างจะเป็นน้ำรินลงมานะครับผม ที่บอกไว้นะครับสามารถเดินรอบบ้านได้ครับ อันนี้จะเป็นประตูด้านหลังที่เปิดไปแล้วก็เข้าตรงห้องรับแขกนะครับ แล้วก็มาเรื่อยๆ โซนตรงนี้ มีขนาดกว้างมากครับเหมาะสำหรับปลูกดอกไม้ที่ทางลูกค้าชื่นชอบนะครับแล้วก็เดินลงมาก็จะ มาเจอด้านหน้า นะครับ และตรงนี้นะครับผนังนี่ลองดูนะครับมีความสวยเก๋กว่าที่อื่นๆครับผม โอเคครับ บ้านทั้งหมดนี้ก็คือพาทุกคนได้ชมแล้วนะครับราคาบ้านนี้เราเสนอขายอยู่ที่ 1,550,000 บาทนะครับผมใครสนใจก็สามารถเข้ามา ชมในเพจหรือว่าโทรมาหาเรา 0924263536 นะครับผมชื่อต้นมงคลยินดีบริการพาชมที่นี่ครับ